สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Tom นะครับ My Talking Tom ทู นั่นเอง แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดร่างกายเอาก่อนแหละสกปรกมาก สกปรกหนักมาก โอเคฮะ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเข้าห้องน้ำอืมมันจะไม่ให้เขาได้ฉี่นะ ไอ้ไม่ให้เขาได้ฉี่ <laughs> น่าสงสาร เนื้อแกล้งเขานะ <laughs> หลบหัว อุ้ย อือหือ นี่ฮะ <laughs> แกล้งเขา แกล้งแกล้ง Tom แกล้ง Tom เราให้เขาฉี่ไม่สุดนะ โอ้ผลไม้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ไม่รู้สิห้าบาท แครอทห้าบาท โห อุ้ย ของ ของขึ้นราคาเหรอเนี่ย แพงจัง โอ้ย ขนมอันนี้น้ำยา Adult Potion Go to Adult Size ก็คือ วันนี้ผมซื้อได้นะ แต่ผมยังไม่อยากซื้อนะ เราสามารถทำให้ Tom เนี่ย คือโตสุดๆได้เลยนะครับ โตเป็น Adult เลย เป็นแมวรุ่นใหญ่แมวโต นี่เราจะซื้อแครอท อันนี้ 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 ปั๊มแครอทนัวฮะ ปั๊ม ปั๊ม แล้วก็อันนี้ สิบ เอามา โอเค อาหารกักตุนไว้อย่างเยอะ อ่ะ กินไป อะไรตัวนี้อยากได้ เขา หนู หนูตัวนี้อยากได้นี่ น้ำปั่น สีนั้นก็ อ่ะ ยอมสละให้เพื่อเขากินบ้าง อ่านี่ไง สีตรงจริงๆด้วย อุ้ย แต่ว่ากว่าจะได้สีฟ้าวันนี้ก็หายากนะ ไม่เป็นไร ตัวสีเหลืองก็ได้ อ่ะ ทีนี้ไม่กิน อ้าว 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 แต่เมื่อกี้อยากกินโอ้ หนูว่าผิดสี ผิดสีเหรอ มันต้องเอาชีส ชีสแน่เลย ชีสกับ แครอท อ่ะพัง เรียบร้อย อ่ะได้ ได้สองสีนะฮะ เห็นไหม เจ้าหนู นายทำเครื่อง อ่า เครื่องอะไรนะ เครื่อง อ่าได้แล้วฮะ เครื่องปั่นฉันพังเลยเนี่ย ต้องลงโทษ ลงโทษเอาให้ Tom กินพริกอีก อ่ะ กินเข้าไป เฮ้ย แครอทหมดแล้ว ทำไงดี อ่ะตัวนะฮะ เอ้ย เลเวลหกนะคะ Tom Tom เบื่อ อืม โอเคแครอทไม่อีก โอเค มีคนละสิบอัน แครอทสิบอัน โอเคครับ เอ่อ ผมเล่นเกมนี้ดีกว่า เกมนี้สนุกมาก เกมที่ผมจะเล่นก็คือ อันนี้ Spooky Train รถไฟสยองขวัญ อ่า มานะฮะ หนูครับไม่ต้องสอนครับ หนูน้อยผจญภัย เจ้าหนูแกอย่าชนนะ เฮ้ย มนุษย์ เราไม่ชนหรอก เราเก่งจะตายไป เออเอาให้จริงนะ นี่ครับเมื่อกี้เจ้าหนูได้บอกเราว่า มันจะไม่มีทางขับชนไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่เราก็เชื่อเขาไปก่อน โอเคเราจะ ยังไง มาแล้ว เอ้ย เห็นไหมฉันไม่ชนแน่นอน ฉันไม่ฉันไม่ชนแน่นอนมนุษย์ อุ้ยอึบเห็นไหมฉันไม่มีทางชนหรอก เมื่อกี้ที่ฉันชนเพราะว่าฉันมีเกราะป้องกันน่ะ อุ้ยยังไม่ได้เก็บลูกโป่งไปอันนึงด้วยขอโทษนะ เนี่ยฮะเมื่อกี้หนูบอกเราว่าไม่ได้เก็บลูกโป่งไปอันนึงไม่เป็นไร เย้ได้ new high score แล้ว ปึ๊บ เฮ้ เจ้าผีพวกนี้น่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก มันก็แค่ผีนั่งรถไฟฉันไม่กลัวหรอก ฮ่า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  อุ๊ยอันนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันก็ผ่านมาได้ ฉันเก่งไหมล่ะมนุษย์ อุ้ยฉันขับชนแล้วไม่นะ ฉันผิดสัญญากับนายแล้ว ไม่เป็นไรหรอกแค่โอ๊ย แค่นิดเดียวเอง นิดเดียวจะตายแล้ว หนูน้อยผู้น่าสงสาร แต่เราจะพยายามไม่ตายนะอุตส่าห์เก็บคะแนนมาได้แสนหกนะคะทุกคน เอ้ย เราจะไม่ตาย อุ้ยโอ้โหผี ในเกมด่านนี้นี่เออมันมันจะมีลูกโป่งที่เป็นหัวใจด้วยนะคะ อือเมื่อกี้ใครชนฉันนะ ฉันจะชนคืนให้หมดเลย อียา เย่ ฉันผ่านมาได้แล้วเห็นไหมฉันเก่งไหมล่ะมนุษย์อุ้ยฉันเกือบไปแล้วไง อู้ตรงนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ว้า ฉันตายแล้วมนุษย์ เฮ้ยได้นะฮะ โอเค โอ้สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอ มันต้องให้มาเล่นนี้แล้วล่ะ อึบ อึบ ต่อยไปเอะ ต่อยไปนะ Tom ต่อยไป อือ อือ Tom เขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักมวยนะ ก็เลยต้องมาฝึกซ้อมต่อยมวย เอ้ย Tom นายขาสั้นมากเลยนะ เฮ้ย นี่ มนุษย์ถึงเราขาสั้นเนี่ย เราก็ต่อยมวยได้นะ แต่ตอนนี้เราปวดปัสสาวะมากเลย พาเราไปปัสสาวะหน่อยได้ไหม ได้เลย Tom อ่ะ ปิดประตูให้ด้วย เราเราจะไม่แกล้งนายแล้วนะ โอเค ให้ Tom ง่วงง่วงนอน นี่คืออะไร อ๋อ ปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งบ้าน ประมาณนี้ อันนี้ อ่ะ อ่ะ ผมจะลองมาเล่นนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ผมถนัดมากเลยอันนี้ โชะโชะโชะ เอ้า โชะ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  เผื่อคนไม่รู้นะคะว่าหน้าแมวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยชื่ออะไร อุ๊ย ผมจะบอกชื่อให้นะคะว่า ชื่อว่า แองเจล่า เออ เกือบจำชื่อไม่ได้ เกือบหน้าแตก เกือบหน้าแตก นี่ฮะ โอเค อืม เห็นไหมผมชำนาญบอกแล้ว ชำนาญอะไรเมื่อกี้ก็โดนไปดอกเนื้อ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ อุ้ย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  เอ้า สวยแล้ว สวยแล้ว โชะ โชะตั้งใจเล่นนะ เหลือหัวใจเดียว เกือบนะครับ โอ้โอ้ เอ้ย รอบที่สิบ เหลือหกลูก อึบ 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 อ่า หมดแล้ว โอ้โห สิบเอ็ดลูกแน่เหรอ เออแหละ รวยฮะ continue playing ไม่ เราจะไม่ยอมเสียเงิน โอ้ ได้ร้อยหนึ่งร้อยสิบห้าก็โอเคนะ เริ่มใหม่ คราวนี้ตั้งใจเล่นนะครับ โชะ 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 อ่า อ่ะ อาจจะเห็นผมไม่พูดนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธินิดนึง โอเค ผมจะพูดหลังรอบนึงเสร็จนะ โอเค นี่ฮะ เอ่อ รอบที่หกแล้วครับ เอ่อ โอเค รอบที่เจ็ดแล้วรอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ด ชึบเนี่ยมันจะเปลี่ยนรอบที่เจ็ดจะเปลี่ยน เปลี่ยนอึบ อึบ อึบโอ้ผ่านพอดีฮะ รอบที่แปด อึบ โช โช รอบที่เก้าโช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  โชโช โช ปัง ง่ายๆรอบที่เก้า รอบสิบ อ่ารอบสิบก็ไม่หมุนไม่ไม่หมุนเปลี่ยน อึบ งึบ อิบอิบ เหลือสองลูก จุ อีกลูกเดียวอือ รอบสิบเอ็ดนะครับยังยังไม่เสียหัวใจเลยถือว่าดี นายทำได้ดีมากอู้เมื่อกี้เกือบ เกือบไปแล้วเหลือเหลือหนึ่งลูกเท่านั้นเย้ เห็นรอบสิบสองอะ new high score อุ้ย มันไวขึ้นมันไวขึ้น อู้เหลือสามลูกอืม อืม หนึ่งลูกเย่โอ้โหแล้วเสียหัวใจหนึ่งด้วยฮะ โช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  อุ้ยโช โช โชโช โชโช เอ้ยอืมหนึ่งสองลูกหนึ่งสองอ้าย รอบสิบสี่ฮะอุ้ยทนมาก เราจะไม่ยอมแพ้หรือเปล่าเราจะไม่ยอมแพ้ อึบอึบอึบ อึบ สองลูก แค่สองลูกเอะเรียบร้อยฮะ ได้เท่าไหร่ในดูที่สามสิบสามคูณห้าได้ร้อยหกสิบห้า โอเค แล้วเราจะพา Tom ไปบินนะครับก่อนจะพาเขานอนนะ แล้วก็ที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อน เพื่อนของผมขอให้เล่นมานะครับก็จัดให้อย่าอย่าลืมมาดูด้วยนะ ตรงกลางละกัน จัดให้แล้วอย่าลืมมาดูกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อะไรบ้างอ่ะ อู้อู้ อันนี้คืออะไร Watermelon Adventure Beach อ๋อ เป็นอาหารเรานะอาหาร Tom โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีไว้เพียงประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ